ครับก็ขอสวัสดีครับมายินดีต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนาผู้ใหญ่ลอยนะครับ ก็เป็นอยู่ติดตั้งอยู่ที่หมู่สองบ้านหนองท่าไม้ตำบลบึงทับแรตอำเภอลานกระบือ เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูโคกหนองนาผู้ใหญ่ลอยนะครับ ว่าเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างมีอะไรที่เรียนรู้นะครับ เป็นแหล่งคลังอาหารชั้นดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่โคกหนองนาครับผม ครับก็เดี๋ยวเข้าไปโคกหนองนาผู้ใหญ่ลอยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกองฟางที่เราอัดไว้จากการทำนานะครับ เราก็จะเตรียมไว้ห่มดินนะครับห่มดินคุมพืชต่างๆ ต้นไม้นะครับ เพื่อความชุ่มชื้นของต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันต่อครับผม
ถ่ายพวกของฝางพวกอะไร
ก็ ต้นไม้เราปลูกไว้ ทุกชนิดนะครับที่ มีนะครับ <coughs> ไม่ว่า ต้นสามฉานะครับ นี่สามารถใช้ใบทำปุ๋ย นะครับ เราก็มีต้นสามฉานะครับ หลายๆชนิดนะครับ ต้นสโหนเราก็มีไว้นะครับ ไว้ให้ มาเก็บไว้ถึงฤดูออกดอกก็มาเก็บรับประทานกันเต็มเลยครับ ในหมู่บ้านมาเก็บกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างข้างในกันต่อนะครับ ส่วนอีกด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นนานะครับทำไว้ ทำนาไว้ ข้าวไว้รับประทานเองนะครับเพื่อลดสารเคมีนะครับ
อันนี้รถไม่ใช่สารเคมีเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช้นะครับ ก็ จะทำไว้รับประทานไว้ กินเองนะครับ ก็ไป <coughs> ไม่ต้องไปใช้สารเคมี เพราะเราทำ น้ำหมักพวกอะไรไว้ใช้เองครับผม ตอนนี้ ตรงนี้ก็มี ผักไม่กี่ชนิดนะครับนะ
อ่า
เราจะ
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับ
ละ
มีบวบมีฟักทองนะครับ ก็ หมดไปเป็นรุ่นๆไปนะครับหมดรุ่นไหนเราก็ปลูกเพิ่มไปมีพริก นะครับมีพริก
เดี๋ยว
สามารถเก็บไปรับประทานได้เลยนะครับ เอาไปทำ แกงต้มยำ <coughs> อ่านี่ก็จะมีพริกนะครับพริก เม็ดใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์เราเก็บไปไว้รับประทานเลยนะครับ มีบวบมีอะไรนะครับ ก็ มีอะไรเราก็ปลูก ครับ <coughs> กล้วยตอนนี้ก็มี กลุ่มมารับ ซื้อไปทำกล้วยฉาบ
อืม
นะครับ ไปส่งโรงเรียน ไว้ คะนาทองคำนะครับเขาเรียกคะนาทองคำนะครับ มีอะไรก็ปลูกนะครับ นี่ก็เห็นจะเป็นกล้วยไข่ กล้วยหอมนะครับปลูกไว้นะตรงไหนที่มันว่างๆก็ปลูกไว้หมดนะครับปลูกให้ไม่ให้ที่มัน ไม่ ที่มันเหลือใช่นะครับก็ปลูกทุกอย่าง นะครับ จะมี กล้วยหอมนี่ออกเครือแล้ว นะครับ อ่าสามารถเดี๋ยวอีกสักไม่กี่อาทิตย์ก็จะตัดไปรับประทานได้แล้วนะครับกล้วยหอม
อืม
ครับหอมทอง
นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไอ้ทำแซนด์วิชปลา
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีมีแซนด์วิชปลาคือ ทำให้ อาหารปลานะครับ ประหยัดประหยัดหัวอาหารว่างั้นนะครับเนาะเอาฟาง แล้วก็มูลวัวนะครับแล้วก็น้ำหมักผสมไอ้ผสมกันแล้วก็เราไป ไว้แช่น้ำไว้นะครับมันก็จะเกิด จุลินทรีย์พวกทำให้มีลายแดงนะครับพวกนี้แล้วก็จะเป็นอาหารปลา เดือนนึง ทำหมดเดือนนึงหมดทำอยู่เรื่อยนะครับก็ คือปลา ปลาเราน่าจะมันน่าจะเยอะอยู่ในนี้ครับพอมีปลาสลิดปลาปลาธรรมชาตินะครับส่วนที่ปล่อยปลาสลิดปลาปลานิลนะครับธรรมชาติก็พวกเยอะเลยนะครับที่มีมีอยู่ในในโคกนะครับ เป็นอาหารช่วงเช้านะครับแจกแจกปลาแล้วก็เป็นแซนด์วิชปลาเหมือนกันนะครับ ประหยัดหัวอาหารได้เยอะนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงปลานะครับท่านใดสนใจก็มาเรียนรู้ได้นะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะครับ ก็จะมีมะปรางนะครับ อันนี้ก็ หกเจ็ดต้นนะในในร่องนี้นะครับ ลูกกำลังจะออกลูกนะครับเดี๋ยวไปดู ลูกจะยังเล็กๆอยู่นะครับเพิ่ง ออกไป ครับ ไม่ดกปีนี้ไม่ไม่ดกนะความชื้นความหนาวอากาศมันไม่ค่อยได้นะครับ อากาศหนาวๆนี่จะออกดอกเต็มเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้นะครับทำน้ำหมักจากหน่อกล้วยนะครับสามารถไป ใส่ ใน โคนต้นไม้นะครับที่เราคลุมดินไว้แล้วก็เอาไปใส่โคนต้นไม้หรือว่าจะไปใส่ พวกในนาข้าวนะครับได้หมดนะครับ ก็ อุปกรณ์นะครับก็มีวิธีการขั้นขั้นตอนการทำนะครับ มีบอกไว้หมดใครจะมาเรียนรู้ก็มาที่มาที่โคกผู้ใหญ่ลอยได้นะครับอันนี้เราหมักไว้นะ มันเป็นแล้วสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ละถัง นะครับ ก็ท่านใดที่อยากสนใจอยากมาเรียนรู้ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะเราจะมีการสอนการวิธีขั้นตอนการทำนะครับ การทำน้ำหมักจากหน่อกล้วยนะครับบำรุงพืชผักและดินนะครับไปใส่แล้วจะงามนะครับพวกนี้นะครับ นี่ก็ ต้นมังคุด นะครับ นะครับเป็นเหมือนกับเป็นบ้านนะครับมาพักอาศัยได้นะครับใครที่จะมาพักนะครับมา
อ๋อ
พักผ่อนหรือนะมา ชมสวนมาชมโคกของผู้ใหญ่ลอยก็มานอนพักได้นะครับมีที่พักให้นะครับผม
อืม